สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตักนะคะอาริตาพุเดียมศรีเป็นที่ปรึกษาการขายของทางโตโยต้าสุรินทร์สาขาศรีขอรภูมิค่ะ
ผมเสน่ห์โตโยต้าสุรินทร์สาขาอำเภอปราสาทครับ
อ่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันพี่เสน่ห์
วันนี้เรามางาน
เรามาทำอะไรกันดูใช้คำ
ครับเรามาทำงานครับผม วันนี้เรามีงาน Toyota Revo The แบก
<laughs>
Day นะครับ เป็นงานเขาเรียกอะไรนะ
ก็เป็นงานเฉพาะของกระบะของเราเลยแล้วกัน
ใช่แล้ว
ก็ THE แบกก็ชื่อน่า
ใช่
จะชัดอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ The แบก
ก็คือ เกี่ยวกับการบรรทุกนั่นเอง
ใช่ The แบก The แบก
แบกทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่แล้ว The แบก
<laughs> พี่เสน่
แบกสิ่งดีๆแบกเงินแบกทองนะครับ
ห์ ใช
ก็
่
ตอนนี้เรามีโปรนะสำหรับ Toyota Revo ทุกรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องตั๊กเนาะเล่าให้ฟังเรื่องรายละเอียดแล้วกันเนาะ
ได้เลยค่ะก็บอกเลยว่า
โอเคมาเจอคันนี้ก่อน
คันนี้เลย ก็ต้องบอกว่าเป็นพระเอกของงาน
ครับ
Hilux Revo Z Edition
พระเอกก็ ต้องผมดิ อันนี้พระเอกแล้วนี่
พระเอก
<laughs> โอเค อันนี้เลยครับ
อ่ะคันนี้เลยเป็นพระเอกของงานก็ Hilux Revo Z Edition Smart Cab บอกเลยว่าโปรโมชั่นของเราตอนนี้นะคะ เริ่มต้นดาวได้ตั้งแต่ 0%
ใช่แล้วนี่
ก็คือว่าลูกค้า มีเงื่อนไขแบบไหน หรือต้องการอยากได้เงื่อนไขแบบไหนที่โดนใจหรือว่าตอบโจทย์แจ้งทางเรามาได้เลยนะคะ พนักงานขายทุกท่านก็คือพร้อมที่จะให้คำปรึกษาและพร้อมที่จะให้บริการเนาะ
ครับ ใช่แล้ว
อยากดาวศูนย์หรืออยากดอกเบี้ยศูนย์หรืออยากผ่อนน้อยอยากผ่อนนาน
ใช่ ใช่ ใช่
ยังไงก็ติดต่อพวกเรามาได้เลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ พร้อมดูแลทุกคนครับ เริ่มดาวน์ 0% ได้ทุกคันนะครับ ตั้งแต่กระบะตอนเดียวเนาะตักเนาะ
ใช่เลยค่ะของเราตั้งแต่
ตอนเดียว
ตอนเดียวของเราก็
Revo Z เนาะคันนี้เนาะ
Z แล้วก็มี 4ประตู
ใช่
Z
ใช่
นะแล้วก็จะเป็นตัว Prerunner
ใช่แล้ว
ของเราก็
Gainer Rocco GR Sport
ได้ใช่ค่ะ
เฮ้ยเรามีตัวอย่างให้ดูอยู่ข้างในนู้น
ใช่ใช่ของเรา
เมื่อกี้พาลูกค้าไปดูลูกค้าชอบมากนะครับ1,300,000 บาท แต่ว่ารถเนี่ยโอ้โหว้าวครับ จ่าย1.3 ล้านนี่คือจบครบที่คันนั้นนะครับ GR Sport
คือไม่ต้องไปเพิ่มอะไรเลยจบแล้ว
ไม่ต้องเติมอะไรเลยครับ จบเลยใช่ครับ นั่นแหละ
อ่ะงั้น คันต่อไปเลยพี่เสน่ห์
เฮ้ยคันต่อไปเลยเหรอครับปะเราไปดูคันนั้น
คันนี้ก็คือเมื่อเช้าเขาได้แนะนำออปชั่นไปแล้ววันนี้เราก็แค่มาทบทวนโปรโมชั่นนิดหนึ่งใช่ค่ะ
เดี๋ยว แนะนำไปแล้วรอบหนึ่งได้ครับ บอกโปรนะฮะ เมื่อเช้าเขาแนะนำสเปควันนี้บอกโปรแล้วมาซื้อกับผมด้วยนะครับเสน่ห์โตโยต้าเนอะ
ได้ใช่ไหม
<laughs>
โอเคได้ก็ได้อะ <laughs> เดี๋ยวตามพี่เสน่ห์ไปเลย
ซื้อกับพนักงานทุกคนได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาทางนี้ครับ ทางนี้ก็จะเป็นโตโยต้ายาริสครับผม นี่ คันนี้เป็นสุดยอดรถยนต์อีโคคาร์ 1.2 ลิตรนะครับประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็พิเศษมากๆ เริ่มต้นดาว 0% เช่นเดียวกันนะครับ
ศูนย์เหมือนกัน
ใช่แล้ว แล้วก็ 0% นี้สำหรับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ลูกค้าทุกคนนะครับ เริ่มต้นดาว 0 บาทได้หมดเลย แล้วผ่อนนานสุดได้84 เดือนด้วยนะครับ7 ปีค่างวดเบาๆเนาะ
หรือ
ดาว
ต้องแจ้งอย่างเงี้ยหรือเลือกผ่อนนานสุดถึง96งวด
หรือ นี่ได้เนาะได้เขาปรับให่ม่ครับเพิ่งปรับวันนี้ครับ
หรือใช <laughs> ไม่ก็คือเลือกดาวที่ 0% หรือว่าผ่อนนานได้ถึง96งวด
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ
ใช่แล้วคันนี้น่าใช้มากนะครับเป็นรถที่สวยประหยัดน่าใช้แล้วก็ทนทานมากๆคันนี้รับประกันให้ถึง5 ปีเนาะ
รับประกันคุณภาพ
ใช่รับประกันคุณภาพ5 ปีหรือ150,000 โลนะครับ ลองมาซื้อไปใช้ครับหากไม่ถูกใจก็ไปคืนที่เซลล์ที่คุณซื้อครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นยังไงก็ถูกใจและบอกเลยว่าคันนี้คือสีใหม่ด้วยพี่เสน่ห์
<laughs> เอาใช่ เอาถูกใจถูกใจ ใช่ นี่สีอะไรนะ
อันนี้สีเทานมสีแลมโบ
เออใช่สวยมากไอชื่อสีเขาชื่ออะไรนะ
อย่าให้เรียกเดี๋ยวผิด
ซีเมน cement grey ผมจำได้ละ สีเทานม
เอาเป็นถ้าเป็น ภาษาเราเลยเนาะก็สีเทานม
สีเทานมใช่ครับอันนี้สวยมาก
สวยเลยโฉบเฉี่ยวสปอร์ต
ใช่ ครับผม
ตอบโจทย์ช่วงนี้บอกเลยว่ายอดจองเยอะ
ยอดจองเยอะมากครับคันนี้เยอะจริงเยอะจริง
ตอนนี้มาแปลกมากเลย ช่วงนี้คือลูกค้าสอบถามเงื่อนไขรุ่นยาริสเยอะมากแล้วก็ยอดจองเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ก็อย่าให้เป็นเหมือน เอทีฟ นะครับที่ยอดจองต้องรอหลายหลายเดือนนะครับรีบมาจองวันนี้นะครับจองวันนี้ที่ใช้วันนี้นะครับคือตอนนี้ที่ยอดจองเยอะตักพี่ไปดูราคาน้ำมันอ่ะตอนนี้ลิตรละ40 บาทอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
โหดมากครับ
39.88 เขาจะไม่ให้ถึง40มันก็จะอยู่ 39.88 เอาเหรอ
ใช่ จริงเหรอแต่บ้านผมเลยแล้วนะแถวปราสาท 40.15 แล้วอ่ะ
อ๋อ
คือแบบโหดมากครับ
คือถึงเราจะอยู่จังหวัดเดียวกันแต่เราอยู่คนละอำเภอนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ อันนี้ก็คือเป็นรถที่บอกว่ามันประหยัดน้ำมัน
เราอยู่
23.3 โลลิตรก็เฉลี่ยน้ำมันลิตรละกิโลละประมาณบาทนิดๆเนาะจ่ายค่าน้ำมัน
คือถามว่าตอบโจทย์ในช่วงนี้
ใช่
ลูกค้าที่บอกว่าเปลี่ยนมาสอบถามรุ่นนี้เยอะก็น่าจะตอน
น่าจะเป็นประมาณนี้ ใช่
ตรงนี้เนาะ
ใช่
แบบเอาไว้ส่งลูกไปโรงเรียนเพราะว่าเป็นกิจวัตรประจำวันที่ต้องใช้ทุกวันหรือขับรถจากบ้านมาส่งลูกที่โรงเรียนเลย
ใช่ ใช่เราต้องดูแลเขา ใช่ครับใช่
อันนี้น่าจะตอบโจทย์นะช่วงนี้
ใช่ครับ
เนาะ
คนใช้รถเยอะใช้ในเมืองคันนี้แหละครับ Toyota Yaris ครับเริ่มต้น 559,000 บาทครับ
ใช่ทางไกลก็ใช้ได้นะคะระบบความปลอดภัยแน่นมากคันนี้แบบ
ใช่ เยี่ยมเลย เป็นหนึ่งรุ่นที่ยังมีถุงลมนิรภัย7ตำแหน่งอยู่นะตอนนี้
ใช่ของเรายังเต็ม 6แล้วใช่ค่ะ
เพราะเอทีฟเขาเหลือ 6เนาะ นี่ยังได้7อยู่นะครับมาซื้อคันนี้ได้ถุงลม7ตำแหน่งครับซื้อเลยครับ
ซื้อวันนี้แถมฟรี <laughs> อันนี้ของแท้
แถมปัดน้ำฝนด้วย เอาได้โอเคทีนี้เราไปคันไหนต่อ
<laughs> อ่ะแล้วแต่พี่เสน่ห์เลย
เฮ้ยเอางี้
เดินตามผู้ใหญ่มาไม่ไกล
ได้ครับทางนี้ครับผม ทางนี้ก็จะเป็นรถครอบครัวขนาดเล็กนะครับเป็น SUV นะตัวนี้ดีไซน์สวยนะขายเรื่องดีไซน์ก่อนเนาะดีไซน์รถออกแบบสวยมากเป็นรถครอบครัวนะฮะเป็นสไตล์ SUV ใช้ในเมืองก็ได้ขับทางไกลก็ได้เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับ คันนี้ราคาเป็นเจ้าของไม่เยอะนะล้านเดียว
เริ่มต้น999
99เนาะ
เออ
ขาวมุกเพิ่ม
เลขสวย
10,000 ล้านหนึ่งใช่
ใช่ 1,900,000
แต่ว่าคันนี้ยังไม่ใช่ไฮบริดนะครับ แต่ความประหยัดน้ำมันก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะ อยู่ 15 กิโลเมตรต่อลิตรครับตัก
ตัวนี้ก็คือในกรณีที่ลูกค้าต้องการแบบสปอร์ต
ใช่
เร้าใจ
ใช่
นี่ตอบโจทย์แบบว่าแตะนิดนึงแบบ
อัตราเร่งดี พุ่งพุ่งพุ่งใช่
อันนี้ก็จะตอบโจทย์ในด้านนั้นนะคะ
ใช่ และในรุ่นนี้นะครับ พวกรุ่นที่ขายดีก็จะเป็นตระกูลไฮบริดเหมือนกัน ตัวนั้นประหยัดน้ำมันเท่ากับคันเล็กเลยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้ว
23 โลลิตร
23 ใช่
23.3 โลลิตรนะครับสำหรับตัวไฮบริดของ Corolla Cross นะครับ
ที่แบบว่าแอบไปส่องส่องสืบสืบตามเพจมาบอกเลยว่า ลูกค้าที่ออกตัวไฮบริดไป
ยิ้มทุกคนอ่ะ
ขับทางไกลแบบเหมือนกรุงเทพเชียงใหม่หรือกรุงเทพลงใต้อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่นี่โตโยต้าทำป้ายสุดยอดรถขายดีให้ด้วย
คือมันตอบโจทย์ตรงที่น้ำมัน
ใช่ครับ
ประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ขับรถไม่เหนื่อยเพราะเครื่องยนต์อยู่ใน
ใช่
แต่ว่าน่าจะโอเคที่เครื่อง1,800เนาะ
1,800ครับ อัตราเร่งดีนะครับ แล้วก็เดินทางไกลได้ขับขึ้นเขาลงห้วยนู่นนี่นั่นได้หมดเลยซึ่งดีมากๆครับ
ได้หมดเลย
สมรรถนะรถคือยอดเยี่ยมมาก เป็นรถที่ยกสูงเล็กน้อยทำให้บอกว่าสามารถขับผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นถนนเปียกลื่น
ทัศนวิสัยเลิศเนาะคันเนี้ย
ลูกรังอะไรเงี้ยทัศนวิสัยดีมากครับข้างในจริงๆสวยนะ แต่ก็นั่นแหละผมเคยรีวิวไปแล้ว ลองไปเปิดดูในช่องเสน่ห์โตโยต้านะครับ YouTube
ได้ใช่ไหม
ขายของขายของอันนี้ขายของ
ได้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 
เปิ ดดูช่องเสน่ห์โตโยต้าผมรีวิวไว้หมดแล้วนะครับ
ฝาก ถ้าเป็นช่องของพี่เสน่ห์ก็จะแน่นนิดนึงนะคะ
แน่นข้อมูลแล้วครับ
นะ ข้อมูล
ข้อมูลแน่น
เยอะมาก ถ้าเข้าไปถ้าต้องการข้อมูลแบบว่า
โอ้แน่น นั่นแหละ
ข้อมูลที่แน่นๆเข้าไปช่องพี่เสน่ห์ได้เลย
ใช่ใช่ ฟังแล้วอาจจะงงนะครับ แต่ก็พยายามแล้วครับพยายามได้แค่นั้นแหละ
ของพวกเราแค่หาข้อมูลก็เก่งกันแล้วนะคะ
ใช่
น่าจะสุดๆแล้ว
โอเคอันนี้ก็แนะนำประมาณนี้สำหรับคันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วย Toyota เอ้ย Toyota
โคโรล่า ครอสนะ
Corolla Cross จะลง Yaris Cross อีกแล้ว ถัดมาแล้วนี่ครับผม
ใจเย็นๆอ่ะ
Yaris Cross
ใจเย็นๆอันนั้นยังไม่มาเอาตัวที่มีก่อน
ใจเย็น มาคันไฮไลท์เนาะตักเนาะอันนี้ให้ตักนำเสนอแล้วกันเนาะ
คันนี้เลย พี่เสน่ห์
โอเค
เราจะไม่ขัดขากันนะคะเราจะ
โอเค ทุกคนครับ อันนี้เป็นคันไฮไลท์นะครับ เป็นหนึ่งคันหนึ่งเดียวที่ยังมีโปรโมชั่นที่พิเศษมากๆเนาะตักเนาะ
คันนี้บอกเลย
ดอกเบี้ย
พิเศษสุด
สุดยังไงฮะ
ดอกเบี้ยต่ำสุดถึง
เท่าไหร่ครับ โอ้โห
0.8%
สุดยอดเนาะ
ถูกมากเหมื
ถูกมากดอกเบี้ยไม่ถึงบาท
อนได้ฟรีเหมือนได้เปล่าเหมือนผ่อนรถอันนี้เลย
ใช่ใช่ ซื้อรถคันนี้คุณดาวที่ 25% นะครับ คุณเลือกรับดอกเบี้ยได้ที่0 จุดเท่าไหร่นะ
0.8
แล้วไม่ใช่ปีเดียวนะ4ปีครับ เนาะผ่อนสบายๆกันไปเลยนะครับ
ใช่แล้วถ้าลูกค้ามีตามตรงเงื่อนไขตรงแคมเปญลดดอกเบี้ยอีกนะคะก็จะมี Buy More Buy Easy เนาะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วที่สำคัญค่ะถ้าจองในงานวันนี้หรือพรุ่งนี้ลดดอกเบี้ยอีก10 สตางค์
เฮ้ยดีไม่ดีเหลือดอกเบี้ย50ตังค์นี่เนาะ
ใช่
ลดจุดโอ้โห
ถ้า เหมือนได้ฟรีเหมือนได้เปล่า
มาซื้อเถอะครับดาว25% 4ปีดอกเบี้ย50ตังค์ครับ
เหมือนได้ฟรี
มาซื้อกับตั๊กนะมาซื้อกับตั๊ก
ได้ค่ะเดี๋ยวจะให้พี่เสน่ห์แนะนำตัวรถให้ตอนออกจะได้ใช้ถูก
โอเค แต่คันนี้ option ดีนะผม
เพราะระบบค่อนข้าง
ไปดูมาแล้วเป็น
Legender
2.4 Legender 4 Wheel
ใช่ค่ะ
เนาะคันนี้เป็น 4 Wheel เป็นสีดำคันเดียวที่มีอยู่ในสต็อกตอนนี้นะครับ
สามารถรับรถได้เลยไม่ต้องรอ
สามารถรับรถได้เลยใช่ ไม่ต้องรอ ซื้อปุ๊บพร้อมใช้ ดีไซน์ด้านในสวยเลยครับ เบาะดำขอบแดงสวยมาก หน้าจอกล้องมองรอบคัน
คือดุมากเลยคันนี้คือแบบพร้อมลุยจริงๆ
ใช่ ใช่ครับ ผมเห็นแล้วยังอยากได้เลย
เอาไหมคะ
นี่จะขอเจ้าของอยู่จะขอไป
เดี๋ยวตักไปเบิกใบจอง
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวตักไปเบิกใบจอง
จะขอเจ้านายครับ ขับเล่นนิดนึง แต่คันนี้ดีจริงนะสมรรถนะรถดี ความประหยัดน้ำมันยอดเยี่ยม ระบบความปลอดภัยสูงมากๆนะครับ ถุงลมนิรภัย7ตำแหน่งเนาะตักเนาะกล้องมองรอบคันให้
ที่เพิ่มมากล้อง 360
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์
มา
LED ทุกอย่างครบครับ ดีมาก ซื้อเถอะครับ คันสุดท้ายแล้ว <laughs>
ซื้อเถอะค่ะ
ซื้อเถอะครับ
สงสารพวกเราเอาไปใช้
ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้เรามีอะไรเติมอีกไหม
ก็
ขึ้นเวทีไหมขึ้นเวทีไหมดูดีดูดี
วันนี้ อ่ะ
เดี๋ยวเรามาจบกันที่บนเวทีนะครับ
เราจะขึ้นไปเต้นกัน
<laughs> วันนี้ห้องงานรีโวเนาะแต่ว่าเราก็แนะนำรถหลากหลายรุ่นนะฮะ
ใช่ก็ของโตโยต้าก็จะมีหลากหลายเกรดรุ่นหลากหลายแบบให้ลูกค้ามาได้เลือก
ใช่ ใช่
ยังไงอะตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยนะคะ
ใช่ แต่โตโยต้าเยอะจริงนะเนี่ยใบราคาหนึ่งใบเนี่ยมีประมาณโอ้โหรวมๆ80 รุ่นอ่ะ
ก็เป็นว่าพวกเราต้องจำสเปครถ
ครับลูกค้า80 รุ่นรถครับคุณมาที่ศูนย์โตโยต้าสุรินทร์คุณจะได้เปรียบเทียบทั้งหมดประมาณ80 รุ่นรถครับเนี่ยฮะมาเลือกครับ
มาได้เลยค่ะเพราะว่าที่ปรึกษาการขายของเรามีความรู้แน่น
ครับ แน่นฮะ ตัวแน่น
ตัวแน่นแล้วตอนนี้เสื้อเริ่มรัด
ครับ ก็มาดูได้นะครับที่นี่เรามีงานอีกกี่วัน
ก็ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เนาะต่อวันพรุ่งนี้ต่อนะครับ
จะ จัดศุกร์เสาร์แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตั๊กฝากงานอีเวนต์โชว์รูมของ
ได้ครับตั๊ก
โตโยต้าสุรินทร์สาขาสีขอไว้ด้วยนะคะว่าจะจัดในเดือนนี้เหมือนกันแต่ของสาขาสีขอ
ครับผม
<coughs> จะจัดวันเสาร์ที่ 23 กันยายนนี้นะคะ
อ๋อ อ๋อ
ก็คือในงานถ้าลูกค้านำรถ เข้าที่โชว์รูมภายในงานนะคะ
อืม อืม
ก็จะได้สิทธิ์เช็คฟรีตรวจเช็คฟรี 24 รายการ
อ๋อ
แล้วก็จะมีคูปองบัตรล้างรถให้ด้วย
อ๋อยี่ห้ออื่นไปเช็คได้ไหม
ได้เลยค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเออดีครับ
เข้าได้เลยตอนนั้นเราให้เช็คฟรีให้ 24 รายการ
อ๋อตรวจสอบทุกอย่างเนาะ
ตรวจสอบได้
ระบบเบรกระบบไฟระบบหม้อน้ำนู่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ตรวจสอบให้หมดเลยฟรี 24 รายการ
อ๋อ ดีครับใครที่ไม่เคยเข้าศูนย์ลองเข้านะครับเช็คฟรี24รายการนะครับเผื่อว่าเราอาจจะมีอะไรที่เราไม่เคยตรวจเช็คนะครับถ้าเราตรวจเจอ่ก็ซ่อมได้ทันทีครับ
ใช ใช่จะซ่อมเพิ่มหรือไม่ซ่อมก็ได้ไปเช็คหรือเช็คเดินทางไกลอย่างเงี้ยค่ะพี่เสน่ห์เนาะช่วงนี้หน้าฝนด้วย
อืม ใช่ ใช่ อ๋อดีครับ
แล้วก็ตอนนี้แคมเปญ
ครับ
ช่วงเช้าเพจของทางโตโยต้าสุรินทร์ก็มีการแชร์
ครับ ว่า
เปลี่ยนยาง
เปลี่ยนยาง
ก็มีส่วนลดเพิ่มเปลี่ยนแบต
เปลี่ยน 1 เส้นฟรี3เส้นครับผมสีขอรภูมิ ใช่ไหม
ยางรัดผมหรือเปล่าคะอันนั้นยางรัดผมเนาะโธ่อย่าไปอย่างนั้นน้องไปไม่ถูก
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ครับ เปลี่ยนได้ยังไงครับโบ
ก็เหมือนมีส่วนลด
อ๋อ
ถ้ามาเปลี่ยนยางในช่วงนี้ก็มีส่วนลด
ใช่
หรือแบตเตอรี่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มีส่วนลดให้
อ๋อ
ในช่วงนี้ก็คือว่าถ้าลูกค้าแบบ
อืม
ก็ที่จริงหน้าฝนอ่ะมันก็อันตรายในการใช้รถใช้ถนนเนาะ
ใช่ ใช่
ยางอาจจะ
ยางปัดน้ำฝน
ยางรถยนต์ก่อน
เอายางโอเคโอเค
โห เนี่ย
ยางรถยนต์โอเคครับ
เราไม่ได้นัดกันเลยจริงๆอาจจะ
ยางรถยนต์ครับ
เขาเรียกว่าเกินอายุการใช้งานยางแข็งยางกระด้างยางฉีกอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ ใช่ใช่
ลองเข้ามาแล้วก็ลองประเมินราคาดูก็ได้ลองมาสอบถามดูเพราะว่าตอนนี้โปรโมชั่นเยอะแยะมากไม่ใช่เฉพาะรถใหม่
อืม อืม
ทั้งเกี่ยวอะไรก็เยอะเหมือนกันนะคะตอนนี้
อืม อืมแล้วมีส่วนลดด้วยเนาะ
มีส่วนลดแล้วก็
อ๋อ
ลูกค้าสามารถใช้ อะไรนะ
อะไรเอ็ก
อุ้ยขอบคุณมาก
เนี่ยจำได้จำได้อะไรเอ็ก
คิดได้แต่ point คะแนนแต้มสะสมอะไรเอง
อ่า โอเค อืม
ก็คือสามารถใช้มาเป็นส่วนลด
ใช่ครับ
ได้นะคะ
ใช่แล้ว งานวันที่เท่าไหร่นะย้ำอีกทีหนึ่งที่ศรีขอรภูมิ
งาน สีขอรภูมิวันเสาร์ที่ 23 กันยายนนี้นะคะ
ไปดูได้นะครับโชว์รูมนี้สวยมาก
เป็นโชว์รูม
แล้วตั้งอยู่ใจกลางเมือง
eco ด้วย
เป็นโชว์รูมที่แบบว่าเป็น the best of the best ของโชว์รูมครับดีที่สุดแล้วนะครับ
รักสิ่งแวดล้อม
ใช่แล้วลองไปดูนะครับ
ไปดูว่าวันนั้นทาง
อืม
พนักงานเขาจะ จัดอะไรมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม
อืม ใช่ใช่แต่งตัวแฟนซีอะไรเงี้ย
เพราะ ก็ไม่แน่นะ
<laughs> เออก็ไม่แน่นะ
เราจัดสาขาแรก
โอเค
หรือเปล่าสาขาแรกเนาะ
สาขาแรกแหละ
เราอาจจะทำให้แบบสาขาหลังๆที่จัดอะแบบ
ให้ว้าวไปเลยนะ อืม
ยอมแพ้ไม่ได้ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ไปดูครับไปดูเซลล์ครับวันนั้นเฮ้ยไปดูรถไปดูรถไปดูรถ
เดี๋ยว เหมือนโชว์ลิง
<laughs> ไปดูรถครับ
ก็ฝากถึงลูกค้าอยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะคะที่สะดวกเนาะอำเภอศรีขอรภูมิอำเภอสนม
ครับ ครับ
อำเภอขวาว
ครับ
ศรีนครินทร์ศรีนครินทร์อำเภอสำโรงทาบค่ะที่ผ่านหรืออยู่
ครับ ขอศรีนรินทร์โอเค ครับ
ลูกค้าที่อยู่ละแวกนั้นต่างค่ายเดียวกันสามารถนำรถเข้าเช็คได้เลยนะคะวันนั้นฟรี
อืม ครับ
24 รายการค่ะ
ใช่ โอเควันนี้ก็น่าจะจบนะครับเนาะ
น่าจะ ใช่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะงานก็น่าจะคึกคักกว่านี้
พรุ่งนี้วันเสาร์ลูกค้าเยอะอยู่แล้ว
มีทั้ง MC มีทั้ง ดนตรีสด
ดนตรีด้วย folk song นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะ
folk song แล้วก็อะไรสดนะ เบียร์เอ้ยมันไม่มีเนาะเครื่องดื่ม <laughs> โอเคครับ
ไม่ได้ราชการในเวลาราชการไม่ได้
โอเคครับโอเคครับก็มีเครื่องดื่มไว้บริการมีอาหารมีเบรกให้คุณลูกค้านะครับ
ใช่ค่ะ
ก็พาลูกหลานมาดูรถได้ที่นี่นะครับ
วันหยุดเนาะวันเสาร์วันหยุดแหละของ
ใช่แล้วใช่แล้ว
คนลูกค้าหลายๆท่านนะคะก็แวะเข้ามาทานอาหารว่างทานกาแฟได้ค่ะแอร์เย็นๆอากาศดีๆเนาะ
อืม ครับ ใช่ ใช่ใช่วันนี้ก็น่าจะวันนี้
น่าจะแค่นี้แหละ
โอเคฝากตักลาครับ โอเค
พี่เสน่ห์
โอเค
ตักพูดจนตักหายใจไม่ทันแล้วนะ
งั้นเลย โอเคงั้นขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชม ไลฟ์สดของพวกเรานะครับฝากโตโยต้าสุรินทร์ไว้ด้วยและฝากงานที่ศรีขอรภูมิไว้ด้วยนะครับอยู่ใกล้ก็เข้าไปดูรถได้นะครับทีมงานเราน่ารักมากนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ผมกับตาร์คอาริต้าศรีขอรภูมิขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนครับ